สวัสดีครับ มาดู พระเครื่องนะครับ ช่วงเช้านะครับ ไม่รู้ว่าช่วงบ่าย ว่าจะมี เพิ่มหรือเปล่านะครับ ดู วันนี้น่าจะไม่มีหลวงพ่อกวยนะมีก็มีเป็นเสกนอกวัดนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรับเสด็จนะครับ ปีสามหก องค์นี้จะบอกว่าเป็นพระ เขาเก็บ พระผิวหิ้งเลยนะครับ เก็บ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผิวออกเป็น ลุ้งนะครับ โค้ด ตอนนี้ราคานะครับ ราคาเริ่ม ขึ้นเลยนะ หาไม่ค่อยได้นะครับ หาทุกวันนะ พระเนี่ยหาทุกวันนะครับ หามาขายนะฮะ หามาหามา ไลฟ์เนี่ยหาทุกวันนะ แต่ก็หายากขึ้นทุกวันนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้รับเสด็จหลวงพ่อคูณ เอาไวๆเลย ขอสักเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาท ผิวสวยๆนะครับ ขอสักเก้าร้อยบาทนะครับ รับเสด็จ หลวงพ่อคูณ องค์ที่สองก็เป็นรับเสด็จเหมือนกันนะครับ รับเสด็จเหมือนกัน องค์นี้จมูกจะสวยกว่านะครับ แต่ผิวจะเป็นผิวหิ้งนะ ผิวหิ้ง เม็ดตาสวยๆเลย องค์นี้ขอแปดร้อยบาทนะพี่นะ ขอแปดร้อยบาท ขอแปดร้อยบาท เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ยขอแปดร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยกับแปดร้อยนะ ตามทุนนะครับ ทุนมาแพงก็ต้องบวกขึ้นไปธรรมชาตินะครับ หลวงพ่อเสือนะครับ วัดบางแวกนะครับ เหรียญปีหนึ่งแปด เหรียญประสบการณ์ ของพื้นที่เลยนะครับ หลวงพ่อเสือวัดบางแวก สร้างอุโบสถนะครับ เหรียญเนี่ยจะบอกว่าเหรียญแชมป์เลยนะ เหรียญแชมป์ แชมป์โลกเลยว่าได้นะครับ ดูจมูก ดูพระนะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่โต๊ะเสกนะครับ หลวง หลวงปู่โต๊ะเสกวัดบางแวก หลวงพ่อเสือ น่าใช้นะครับ น่าใช้ คมๆเลยพระ แชมป์โลกเลยนะครับ องค์นี้นะ ขอแปดร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเสือปีหนึ่งแปด ขอแปดร้อยบาท สวยๆ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด หน้าจีนนะครับ หลวงปู่ทวดหน้าจีน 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 เอาพันห้าร้อยบาทแล้วกันหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะทวดใครชอบก็จัดไปนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ เหรียญมีกริ่งนะครับเหรียญมีกริ่งไหว้ข้างพ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน พระเหลี่ยมเนี่ยส่องยากยาก พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน ด้านหลังด้วย มีกริ่งนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท นี่นะครับให้ดูอันนี้อลังการงานสร้างนะครับ หลวงปู่กาหลงนะครับ ผู้มีฤทธิ์อำนาจประกาศสิทธิ์เขี้ยวแก้วนะครับ วัดเขาแหลมวังทองจังหวัดสระแก้วนะครับหลวงปู่กาหลง เดี๋ยวขอดู รายละเอียดนิดนึง หลวงปู่กาหลงนะดูหนุมาน ทำออกแบบได้สวยมากนะครับสวยจริงๆนะเห็นแล้วชอบเลยหนุมานสี่กรนะ หนุมาน หนุมานสี่กรเหินฟ้านวโลหะนะครับปีสองห้าห้าสอง เนื้อละวะโลหะตอกโค้ดหมายเลขเก้าสองเจ็ดใต้ฐานรุ่นผงนะครับ ฝังเหรียญโค้ดนะฮะฝังเหรียญโค้ด พร้อมซองเดิมนะครับฝังเหรียญในเนื้อนวะโลหะ นะหนุมานสี่กรเหินฟ้านะครับนี่คือท่า ท่าเหินฟ้านะครับ เนื้อนวะนะ ฝังโค้ดไอ้ตอกโค้ดฝังเหรียญอีก ฝังเหรียญด้วยนะครับ กาหลงนะเหรียญ เขี้ยวแก้วนะครับหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วเลขโค้ด เก้าสองเจ็ดนะครับเก้าสองเจ็ด อุดผงโอ้โหครบสูตรเลยนะครับอุดผงครบสูตรเนื้อนวะ หนุมานเนื้อนวะ เหินฟ้านะครับ สวยงามนะผมเห็นปุ๊บต้องซื้อเลยนะเห็น เห็นทีแรกนี่ต้องเสียตังค์เลยนะสวยจริงๆนะครับ อลังการงานสร้าง เอาไวๆเลยนะ เปิดแบบ พร้อมบูชาเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมซองใบ คาถานะ ได้เป็นคาถาหลวงปู่นะ ไหว้ครูห้าศูนย์ อ๋อ มีเว็บไซต์ด้วย สยามโฮลี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนุมานนวะ สี่กรเหินฟ้า ฝังเหรียญ ใต้ฐานอุดผง โอ้ย จะจามก็ไม่จาม อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญหลวงพ่อคูณ ปีสองหนึ่งนะครับ หลวงพ่อคูณปีสองหนึ่ง สร้างศาลาแดน แดนสงบ วัดใหม่อัมพร อ่า หลวงพ่อคูณปีสองหนึ่ง วัดใหม่อัมพรนะครับ เอาห้าร้อยบาท วัดใหม่อัมพร เอาห้าร้อยบาท เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับ หรืออัลปาก้านะฮะ ดูดูไปก็เหมือนอัลปาก้านะ พร้อมเลี่ยมนะ เอาห้าร้อยบาท อันนี้ ซื้อบ้านติดมาได้ก็เอามาให้ครับ ไม่ค่อยได้เช็ค ราคาเท่าไหร่ พระครูโตนะครับ พระครู พระครูนครวิหารคุณนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตเป็นเหรียญดอกจิก อายุครบ แปดสิบหก ปีนะครับ สองสี่เก้าเก้า นะครับ ในการทำบุญอายุครบ แปดสิบหก ปี หลวงพ่อโต เหรียญอัลปาก้านะครับ สองสี่เก้าเก้า อันนี้ไม่รู้นะครับที่ไหนนะ แต่ว่าพระเก่านะ เอาไว้ๆ เอาแปดร้อยบาทแล้วกัน เอาแปดร้อยบาท ไม่ ไม่ค่อยได้หาข้อมูลนะครับ อันนี้หนุมานไม้แกะเนี่ย ผมซื้อพุทธศิลป์มา ซื้อมานานแล้วนะ ซื้อมาเป็นพันนะครับเนี่ย อันนี้เอามาออกแบ่งปันไปเลยนะฮะ ไม้แกะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ หนุมานไม้แกะห้าร้อยบาท ตอนแรกกะจะมาเลี่ยมห้อยกล้องนะ พอดี กล้องมีกุญแจอะไรด้วยมันหนักแล้วนะเลยไม่เอาไม่ได้เลี่ยมเลย อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ที่พระ เป็นพระเกจินะครับ เป็นเกจิเนื้อดิน เนื้อดินผสมผงนะครับ เอา ห้าร้อยบาทเท่ากันแล้วกัน หลวงพ่ออิน วัดเกาะหงส์นะครับ หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์ เดี๋ยวดูข้อมูล นิดหนึ่งนะครับ หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์ อื้อหือ เหลือว่า หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์ หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์นะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์ หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์สวยๆเลย ใต้ฐาน เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่ออินใคร รู้จักหรือเป็นพระพื้นที่ใครก็แบ่งไปเลยนะครับห้าร้อยบาท ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเหรียญกลมเล็กนะ เหรียญกลมเล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพร้อมบัตร การันตีพระนะครับปีศูนย์หกเนื้อทองเหลือง ออกบัตร ปีหกหกปีนี้นะครับ เหรียญกลมเล็ก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่มีของเก๊เยอะมากนะครับ เยอะเยอะจริงๆนะครับแทบจะมีทุกนัดเลยนะที่มีเหรียญเก๊รุ่นนี้นะครับ นี่ มาพร้อมบัตรการันตีพระนะครับให้ดู องค์นี้สภาพสวยนะถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะต้องมีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะพระเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ แต่อาจจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กลมเล็กหลวงพ่อเงินนะครับมาพร้อมบัตรนะครับเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทปีศูนย์หกนะครับหายากสุดๆอ่ามาพร้อมบัตรรับประกัน สี่พันห้าร้อย บาท ของเก๊เยอะมากนะครับรุ่นนี้ค่าใช้จ่ายออกบัตรต้องมีเป็นพันแล้วนะครับค่า เดินทางค่าเสียเวลานะครับ ตะกรุดพอกข้างนะครับพร้อม น่าจะเป็นสาย สายสิญจน์นะน่าเป็นสายสิญจน์ตะกรุดพอกข้างเก่านะครับ นี่ตะกรุดอยู่ด้านในนะนี่เป็นเนื้อข้างนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับซื้อมาเกินนะ นี่ขายเพราะว่าอยู่มานานแล้วนะครับเบื่อละ เอาห้าร้อยบาท ตะกรุดเพาะคลั่ง นี่ เดี๋ยวนะ ต้อง <laughs> ดู ข้อมูลแป๊บนะครับ อ๋อ งบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ งบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเก้าเจ็ด อ่า งบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดอยุธยานะครับ พระเนี่ยอายุสองสี่แปดกว่านะครับ สองสี่แปดกว่า ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ หลวงพ่อยิ้มเนี่ยเป็นยุคเดียวกับหลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อจง นี่ด้านหลังเป็นลายกระดานอย่างนี้นะ พระของหลวงปู่จะมีประสบการณ์นะครับ น่าเก็บน่าใช้นะครับ
ก่อนก็ไม่เคยทำแบบนี้
เอาไวๆเลยนะวันนี้ โอ้โห คลิปยาวมาก <laughs> ยังไม่จบเลย เอาไวๆนะ งบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มเนี่ยขอสัก พันสองแล้วกันอ่ะ อ่ะไปไวๆนะครับ ตอนนี้คลิปยาวแล้วเดี๋ยวโหลดยากนะครับ เหรียญ อ่านในกล่องก็ไม่รู้เรื่อง แสนร่ำรวยนะครับ อายุหลวงปู่แสนนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแสนร่ำรวยนะ เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับ ต่อโค้ดสองสองสองนะ ร้อยสิบเอ็ดปี สองห้าหกหนึ่งนะครับ สร้างปีสองห้าหกหนึ่ง